ถ้ามีเสียงภายนอกเข้าก็ต้องขอโทษด้วยเป็นอย่างแรกที่กูจะพูด อ่าแล้วก็ แล้วก็ไอ้นั่นน่ะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าไอ้พาเซียวมึงเล่นถึงสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ <coughs> no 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 เอ่อไฟล์คลิปวิดีโอมันเสียนะ ไฟล์วิดีโอมันเสียแล้วเอามันลงไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนแอปอัดและแอปนี้ก็น่าจะใช้ได้มั้ง เอารู้ไปเล่นกันดีกว่า เราไปเล่นกันดีกว่า <coughs> ดูไอ้พวกซอมดูพวกซอมบี้สิ มา แรกเปิดมาเพื่อลงมาเป็นเงินทองไป ใช่ perfect แล้วก็รอผลิตเงินผลิตทองมาอีกละ <coughs> มาไว้ ซอมบี้มาวันนี้ก็ทำเชี่ย <coughs> ลูกกุยผักชี เวอร์ชั่นฟ้า อืมกูจะลองผักชีฟ้าจะดี รีบๆผลิตเงินออกมา <coughs> เร็วๆเข้า จะดีเออ โอ้โหอีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกตัวมึงรีบผลิตเก็บมาสิ ได้ประโยชน์ฮะ ติดแช่แข็งเหรอ น่าสนใจ ตัวนี้น่าสนใจมากต้องได้ไหมได้ผักชีฟ้า แม่งกูได้มาแล้วดีกว่าโอ้ย กูต้องใช้มันยาวๆเลยจังหวะนี้ เนี่ยมึงเอาตุนกูไปเด็ก แล้วถ้าเอาที่คอมโบกันก็จะ ไม่มันเอาพี่หาคอมโบจะชัด perfect เฮ้ย เป็นสิ่งที่ perfect โอ้ตุนกูขึ้นไปแล้วมึงเตะแน่ๆมึงตายมึงตายจะดิ จะดิ <coughs> ตุนตุนกูเด็กแน่มึง มึงเอาผักชีธรรมดากูไปเด็กก่อนก็แล้วกัน ตูมตาย แล้วก็วางไปอีก มันชอบมาทางเดิมนะโอ้เชี่ยผิดทาง ที่นี่มันต้องใช้ผักชีฟ้านี่ <coughs> ไม่ก็ต้องเน้น วางต้นเงินต้นทองต้นเงินต้นทอง ไม่มีมันกูก็อยู่ไม่ได้ไอ้เชี่ยอยู่โคตรยากเลยไม่มีมันไอ้เชี่ย เออผักชีฟ้าจะตีเบานะ แต่มัน slow ซอมบี้ ตีเบามัน slow ซอมบี้ด้วย โอ้มีซอมบี้ที่มัน ลิ้นมีลิ้นออกมาด้วย มีลิ้นออกมาจากปากด้วยมีตัวนี้ด้วย เอาตุนกูไปกินกันก็แล้วกัน เอาตุนกูไปแดกก่อน นะไอ้เจ้า ตรงนี้วางต้องเงินต้องทองแล้ววะ ตุน เออ ตุนกูขึ้นมาเกือบไม่ทันไอ้เออ ตายแล้วสัตว์ เดี๋ยววางไป เอาไปเลย โอ้ เหลือยังไง มาเยอะชิบหายเชี่ยนี่ ไม่ได้ไทยอะไรเลย นี่ไง ฮะ เฟี้ยวขนาดนั้นเลยอยู่ เงื้อ อ้าวเชี่ยวิ่งไม่ออกตายหาตายโหงแล้วเชี่ย อ่ะ ได้ก็ชิ มัน ปุ่นไว้ตรงนี้ดีกว่า ระวังชิตรงนี้ระวังชิตรงนี้ ตู้มตายตัวเดียว ตู้ม นี่มันตายตัวเดียวมันก็ต้องตายสองตัวมันตายตัวเดียวไม่ได้จ้ะ เพื่อนมึงเหงาไม่ให้เพื่อนมึงเหงาหรอก มันต้องตายไปกับเพื่อนมึง ได้ไหมเจ้า ข้างล่าง ข้างล่าง เอาเฮ้ยไอ้ข้างล่างซ้อนมาสองตัว เอ๊ะว่าอะไรข้างล่างมันแปลกๆไอ้เหี้ย Jesus มีมึงเอาตุน กระโดดข้ามตุนมึงผิดแล้วหนู โอ้โหข้างบนสามตัว แล้วมึงก็มาทางเดิมเราขี้อะไรอ่ะมึงเอาถั่ว เอาถั่วกูไปแดก มันน่าจะตายก่อนแดกถั่วกูแน่ นะ น่าจะ ตายก่อนแดกถั่วกูจริงๆด้วย ไอ้เอ้ย นี่ผักชีฟ้าเต็มสนามวัวเลย นี่มึงเอาไปแดกมึงเอาไปแดก <coughs> ฆ่ามัน ชิบหายเลยเขียว โอ้โหไม่โดดมันไม่กระโดดข้ามด้วย เหี้ยอะไรไง แล้วมึงจะมาวิ่งเหี้ยอะไรกัน <coughs> ไม่นะมึงเจอเนี่ย สองชั้น มึงเจอสองชั้นแน่เชี่ย <coughs> รู้สึกความร่ำรวยเหลือเกิน เออเออแล้วกูก็ได้พวกด้วย อ่ะแล้วกูตรงไหนดีวะ มาเพิ่มตรงนี้แล้วกันไม่ อุ้ย เอาเลยสตรอเบอรี่ อื้อหือหายหมดกูชอบจริงๆเลยสตรอเบอรี่เนี่ย I love สตรอเบอรี่ว่ะ เอ้ายังไม่หมดด้วยหรือ มันยังเหลือ wave อื่นอีก การนี้มันน้อยไปว่ะ เอาหนึ่งไป เปลี่ยนลักษณะกลายเป็นผักชีฟ้า อืม ลักษณะกูไม่มีผักชีเขียวแล้ว สนามกูต้องมีแต่ผักชีฟ้า นี่ผักชีฟ้า อืม <coughs> โอ้ยเอามาเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย อะไรยังไงมึงก็ต้องตายอยู่แล้วงั้นกูไม่แคร์พวกมึงหรอก <coughs> อืมนี่ นี่ไงกูทิ้งด้วยไอ้เชี่ย ชึบชึบ <coughs> นี่ไงคุณเอาไปทางสนามกูเวทผักชีฟ้าสู้ไปทางสนามกูมีแต่ผักชี นี่มันต้นอะไรเนี่ย มันต้นอะไรสักอย่างนี่มันกินยุงอ่ะ อ๋อรู้แหละ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงนี่หว่า